สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศี กรกฎนะครับผมในเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2565 ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ในไพ่ใบนี้ครับ5ถ้วย5ถ้วยต้องมีความหวังนะครับผมไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความหวังความที่แบบว่าถ้าล้มไปแล้วต้องลุกขึ้นสู้ต่อ มันหมายถึงไงเดี๋ยวเรามาพูดกัน ก็เราจะมาพูดถึงดวงพื้นดวงกันก่อนก็พูดทุกครั้งนะครับผมก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม ก็อาจจะมีของเก่าปนๆกันอยู่บ้าง ก็แล้วเราจะมาพูดถึงดวงจรในช่วงเดือน มิถุนายนนะครับผมก็ในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรนะครับผมว่า ก็ได้ภายในนี้นะครับผมก็ ดวงพื้นดวงของ ราศีกรกฎเนี่ยราศีกรกฎมีดาวจันทร์นะครับผมดาวจันทร์เป็น ดาวประจำก็คือดาวคุ้มครองดาวจันทร์ถ้าเราพูดเนี่ย ดาวจันทร์คือดาวแห่ง นารีหรือดาวผู้หญิงดาวแห่งความอ่อนไหวดาวแห่งความอ่อนโยนดาวเพศแม่ เพราะฉะนั้นถามว่าเรื่องนิ่มๆน้ำๆเรื่องเกี่ยวข้องกับเอาพูดเรื่องนี้ก่อนนะก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับราศีกรกฎก็คือโรคเกี่ยวข้องกับ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับผู้หญิงเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะมีโรคพวกนี้ได้ง่ายถ้าเป็นผู้ชายคุณก็จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ รวมถึงผู้หญิงด้วย ก็เรื่องอารมณ์อ่อนไหวเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับซิกเซนส์ลางสังหรณ์ ก็คือคุณจะมีเรื่องเกี่ยวข้องอะไรที่สัมผัสเกี่ยวกับวิญญาณหรือสัมผัสอะไรพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงคุณจะมีสัมผัสที่แรงกล้าเห็นอะไรต่างๆถ้าหนักๆหน่อยก็เห็นอะไรที่มันแบบ หลอนหรือเห็นวิญญาณถ้าเขามาดีมาร้ายก็อีกเรื่องหนึ่งถามว่าเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ยากแต่ว่า ถ้าบางคนไม่เห็นหรือไม่เชื่อก็อาจจะ ไม่เชื่อได้เลยแต่ว่าถ้าบางคนเห็นก็ มันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเพราะว่าถ้าคนเห็นก็อาจจะรู้นะครับผมก็อาจจะสามารถสัมผัสได้เองบางทีวิญญาณไม่ได้มาแบบ มาโผล่แบบคุยกันเป็นแบบเห็นเป็นตัวๆอะไรอย่างนี้สักแบบอะไรอย่างนี้นะแต่ผมจะบอกว่าคนพวกนี้จะมีสัมผัสในกรณีหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูด ในอีกทีนะครับผมก็ขอพูดถึงเรื่องอื่นก่อน เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าอารมณ์เพศแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงเนี่ย จะสามารถมีสัมผัสได้ดีกว่าผู้ชายในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความแปรปรวนของอารมณ์ในเรื่องของการออกเขาเรียกว่า เรื่องของการปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของความรักอารมณ์ความรู้สึกเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าผู้ชายกับผู้หญิงใครจะมีสัมผัสมากกว่ากันผู้หญิงจะมีสัมผัสมากกว่าแต่ผู้ชายจะมีน้อยกว่าเพราะฉะนั้นผู้หญิงสามารถเห็นอะไรสามารถสัมผัสอะไรเพราะว่าผู้หญิง เราจะเรียกว่ามโนก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะสามารถสัมผัสหรือมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งลี้ลับได้มากกว่านั่นเอง และ ผมจะบอกว่าราศีกรกฎเนี่ย เราส่วนมากนะจะไม่ค่อยเห็นคนยากจนหรอก เพราะว่าเขามีความระมัดระวังมีความคิดในเรื่องของความ abundance abundance คือความร่ำรวยหรือความอุดมสมบูรณ์เขาจะมีความคิดในลักษณะแบบนี้ว่าจะเก็บมันยังไงมีความคิดยังไงว่าจะทำให้ตัวเองร่ำรวยรักการพัฒนาตัวเองในความร่ำรวยอ่ะ และอย่างหนึ่งคือเรื่องความคิดเก่าๆเรื่องความคิดแบบว่า จะทำอย่างไรถึงจะ เขาเรียกว่าเอาประสบอันนี้พูดในแง่ดีก่อนนะก็คือเอาประสบการณ์เก่าๆมาใช้เป็นประโยชน์เพราะว่าเป็นคนจำคนเก่งมากถ้ามีคนคนหนึ่งมาทำให้ตัวเองเจ็บช้ำน้ำใจจำได้ไม่มีวันลืมยกเว้นว่าเขาจะอโหสิกรรมได้สำหรับชาวราศี กรกฎนะครับผมถ้ามีคนมาอย่างเช่นว่า ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจเช่นหักอกเขาทิ้งเขาหรือบางคนก็อาจจะ มาแกล้งเขาหรือว่าอะไรเงี้ยสำหรับชาวราศีกรกฎเขาจะจำจนแบบจำขึ้นใจเลยจำหน้าคนนี้จนขึ้นใจเลยแล้วก็จะแค้นด้วยนี่คือชาวราศีกรกฎแต่ถ้าบางคนเรียนรู้ธรรมะ ก็อาจจะปลงแล้วก็บอกว่ามันก็เรื่องของมันมันผ่านไปแล้วนี่แหละคือจะทำให้เขาเจริญขึ้นอย่างมากแล้วถ้าเกิด ผมจะบอกว่า ราศีกรกฎคนไหนเนี่ย มีประสบการณ์ในเรื่องของความรู้สึกผมคงไม่ต้องพูดนะความรู้สึกแบบไหนคือในเรื่องของความรู้สึกเช่นคุณไปเจออะไรมาแล้วรู้สึกดีความธรรมชาติดื่มด่ำหรือความรู้สึกประสบการณ์ของจิตวิญญาณที่ดี ราศีพฤษภจะสามารถจำระลึกแล้วก็สามารถ เค้นประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาใช้เป็นการต่อยอดของอนาคตได้แต่ผมจะเน้นอย่างนี่คือประสบการณ์ดีนะอย่างเช่นว่าคุณฝันเห็นอะไรบางอย่างแล้วคุณจำได้นี่คือประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่ง แต่ถ้าคุณเจอสิ่งที่ไม่ดีล่ะ คุณก็จำเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันมีสองแง่สองง่ามเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีขอแนะนำให้ลืมไปซะ คุณไม่ต้องพยายามไปจำมันคุณลืมไปเลยสำหรับชาวราศีกรกฎ ถ้าคุณเจอภาพ บาดตาบาดใจหรือเจอภาพที่คุณฝังใจแต่อดีตที่ไม่อยากจะจำ ขอแนะนำว่าคุณปัดทิ้งแล้วพยายามลืมมันไปได้เลยถ้าคุณลืมไม่ได้ ก็ ปลง แนะนำให้ปลงก็คือหมายถึงว่ามันก็คือ ถ้าคุณปลงได้เนี่ยคืออาจจะลืมไม่ได้นะแต่ถ้าปลงได้จะดีมากๆก็คือเห็นแล้วก็เห็นไปแต่คุณไม่ได้ไปรู้สึกอะไรกับมันแล้ว นะครับผม เพราะสิ่งที่สำคัญของจิตคือความรู้สึก ถ้าต่อให้มันเป็นภาพบาดตาบาดใจแต่คุณไม่ได้ไปรู้สึกอะไรกับมันแล้วก็คือไม่เป็นไร และราศีกรกฎผมจะบอกว่าการใช้เงินการทำอะไรเนี่ย ผมคงตอบไม่ได้นะแต่ว่า ความรู้สึกของเขาเนี่ย กับเงินกับทรัพย์สมบัติมันเป็นความรู้สึกส่วนมากที่ร่ำรวย มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าอย่างเช่นว่าบางคนจะบอกว่าฉันไม่เชื่ออะไรเลยเพราะฉะนั้นพูดในเน้นในแง่ของความรู้สึกซะมากกว่าสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมราศีกรกฎจะแบบว่าเฮ้ยเห็นอะไรเนี่ยก็แบบว่า สมมติคุณเห็น รูปปั้นบูชาเทพสักองค์คุณจะบอกว่า ถ้าเห็นเนี่ยต้องเฮงแน่ๆเลย คุณต้องมีโชคแน่ๆเลยถ้าวันนี้เห็นแบบนี้แล้วบางทีคุณอาจจะได้อะไรงามๆมาสักอย่างเช่นอาจจะได้เลขอาจจะได้อะไรบางทีคุณก็สามารถตีด้วยความรู้สึกออกมาได้หรือบางทีคุณอาจจะเห็นหมาเห่าบางคนอาจจะบอกเป็นความโชคร้ายบางคนอาจจะบอกว่าเป็นโชคดีก็ได้ เพราะว่าหมาเห่า3ครั้งบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยไม่ดีแล้วแต่ราศีกรกฎบางคนอาจจะบอกว่ามันคือโชคดีก็ได้เพราะว่าหมาเห่า3ครั้งก็อาจจะตีเป็นเลขก็ได้นะอะไรยังไงก็ได้นะเนี่ยแหละคือความหมายของชาวราศีกรกฎที่ดี เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าราศีกรกฎจะมีอยู่2แง่2ง่ามกันคือแปลเป็นดีหรือแปลเป็นไม่ดีเพราะมีความรู้สึกที่รุนแรง ถ้าคุณคิดว่าความรู้สึกนั้นดี คุณจะดีมากๆแต่ถ้าคุณคิดว่าความรู้สึกนั้นไม่ดีมันก็จะแย่มากเช่นกัน เพราะฉะนั้นราศีกรกฎจึงเป็นราศีที่มีลางสังหรณ์สูงมากๆคือเน้นเรื่องนี้เลยนะ ลางสังหรณ์สูงเหมือนผู้หญิงสมัยก่อนเขายกให้ผู้หญิงเป็น เหมือนกับเป็น ไม่ใช่ผู้ทำนำไม่ใช่ผู้นำทัพนะแต่เขาเป็นผู้หญิงเป็นคนทรงเป็นอะไรต่างๆหรือเป็นคนที่สามารถชี้ทางบอกให้กับ คนที่จะไปรบหรือเป็น เขาเลยยกให้เพศแม่เป็นใหญ่ไงเขาบอกว่าเป็นคนที่สามารถชี้ทางอะไรให้กับ นักรบที่จะไปรบได้ในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราศีกรกฎก็จะมีความสามารถแบบนั้นคือลางสังหรณ์หรือมีสิ่งที่สามารถติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่พอคนเรา ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆมีเหตุผลมีเทคโนโลยีเข้ามา มันก็จึงทำให้ความสามารถนั้นหายไป เพราะฉะนั้นถามว่าราศีกรกฎจึงเป็นคนคือด้วยสัญชาตญาณดั้งเดิมของชาวราศีกรกฎอ่ะ มันจะทำให้ราศีกรกฎเนี่ย มีความสัมพันธ์กับอะไรเก่าๆของโบราณของที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นราศีกรกฎเราส่วนมากจะเห็นนะ ส่วนมากนะไม่ใช่ทุกคนนะก็คือในห้องก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในห้องนอนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบางทีก็มีของเก่าๆหรือมีพวกรูปปั้นอาจจะเป็นโมเดล figure ก็ได้ที่เป็นโมเดลที่เขารักหรือมีอะไรบางอย่างที่เป็นเครื่องรางเครื่องรางอาจจะไม่ใช่แบบ คล้ายๆเหมือนกับเป็นเครื่องรางแบบโบราณเสมอไปบางทีเป็นเครื่องราง in trend สมัยใหม่ก็เป็นไปได้แต่จะมีของอะไรที่แนวพวกนี้เก็บเอาไว้และเป็นคนที่ชอบดูหนังชอบดูละครที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์โบราณการผจญภัยหนังผี อะไรพวกนี้จะเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องราวแปลกๆลี้ลับหรือบางทีก็ศาสตร์พยากรณ์อะไรพวกนี้จะเป็นคนที่ชอบแบบเนี้ย และราศีกรกฎถามว่าไอ้ ตรงเนี้ยไอ้ลางสังหรณ์มันใช้อะไรได้อีก ลางสังหรณ์ของชาวราศีกรกฎใช้ในการ บางคนบอกว่าถ้าคุณเป็นหมอดูคุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์คุณอย่าไป เขาเรียกว่าคุณอย่าไปใช้ในทางผิด ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณใช้ในทางถูกคือ เดี๋ยวผมพูดให้ฟังว่าถ้าคุณมีความลางสังหรณ์เช่นว่า คุณเห็นว่าที่ดินตรงนี้น่าซื้อ แล้วคุณก็คิดว่าในต่อไปอนาคตเนี่ยราคาน่าจะขึ้น อีก10 ปีราคาขึ้นแน่ มันจะมีอะไรมาเตือนคุณก็ได้ถ้าเกิดคุณมีบุญกับมันจริงในที่ดินตรงนั้นนะ คุณก็ซื้อมาในราคา 30,000 บาท 30,000 นี่ในเมื่อหลายสิบปีที่แล้วถ้าถึงตอนนี้นะ คุณซื้อมา 30,000 บาทแล้วตอนนี้ราคาขึ้นหลักล้านก็เป็นไปได้ แต่มันจะมีอะไรมาหรือถึงเวลามันจะมาบอกคุณเองแหละ หรือบางทีคุณซื้อทองเก็บไว้ตั้งแต่บาทละ 4,000 แล้วตอนนี้บาทละก็ประมาณนี้แหละที่ผมจะบอกว่าราศีกรกฎมีความสามารถในเชิงแบบนี้หรือบางทีคุณอาจจะมี การลงทุนประเภทไหนสักประเภทหนึ่งที่คุณถูกกับมันสักอย่างหนึ่งหรือบางทีไปซื้อของเก่าเก็บไว้แล้วราคาขึ้น เนี่ยแหละคือการลงทุนของชาวราศีกรกฎในเชิงการค้าหรืออะไรต่างๆหรือมีรายได้จาก passive income จากทางไหนสักทางหนึ่งเช่น ลูกให้สามีให้อะไรประมาณอย่างนี้ที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังบางอย่างนะอาจจะไม่ใช่เหมือนกันทุกคน อาชีพของชาวราศีกรกฎก็เป็นอาชีพสบายๆครับผม มีเงินใช้จากสวรรค์ อันนี้คือแปลได้หลายอย่างมากนะเงินใช้จากสวรรค์คืองานเงินจากหลายๆทาง แล้วก็อาชีพจากเปิดบ้านพักให้เช่าเปิดบังกะโลเปิดทำอสังหาริมทรัพย์ร้านอาหาร ประมาณนี้ครับผมและยังมีอีกหลายอาชีพมากมายแต่ผมพูดให้พอสังเขปเท่านี้ แล้วก็พูดถึงดวง จร ดวงจรได้ไพ่ใบนี้ คือผมจะบอกว่าช่วงนี้ช่วงเดือน พฤษภาคมในช่วงเดือนกรกฎาคมไม่ใช่ มิถุนายนของชาวราศีกรกฎ ผมจะบอกว่าคุณอาจจะเสียใจอะไรกับบางสิ่งบางอย่างไป ไม่ว่าจะเป็นคนรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมจะบอกว่าคุณอาจจะมีโอกาสที่จะ ลืมมันยาก ในช่วงนี้อาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้ในช่วงเดือนพฤษภาคม หรืออาจจะเร็วมากกว่านี้ก็คือในช่วง เดือนกรกฎาคมภายใน3 เดือนนี้แหละ เนี่ยแต่คุณเสียหายไปก็เยอะนะอาจจะเป็นการลงทุนอาจจะเป็นเรื่องของคนรักอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจอาจจะเป็นเรื่องของเวลาที่เสียไปหรืออาจจะเป็นอะไรต่างๆได้มากมายตาแป๊ะไก่ แต่ว่าที่คุณเสียไปเนี่ยคุณอย่าไปเศร้า คุณจะต้องแต่คุณยังเหลืออีก2ถ้วยที่วางไว้อยู่ ขอให้คุณเนี่ยจับ2ถ้วยที่วางไว้อยู่แล้วเดินข้ามสะพานไปถึงจุดหมายให้ได้ ก็คือหมายถึงว่าถ้าคุณไปมัวแต่เสียใจกับอะไรที่มันผ่านไปแล้วมันไม่มีประโยชน์ มันจะทำให้คุณยิ่งทุกข์แล้วก็ไปต่อไม่ได้ อันนี้ผมพูดให้เห็นภาพเลยนะก็คือถ้าคุณมัวแต่เสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วมันไม่มีประโยชน์ราศีกรกฎบางคนอาจจะยังทำใจไม่ได้แต่ราศีกรกฎบางคนอาจจะทำใจไปได้แล้วตั้งนานด้วยซ้ำ และราศีกรกฎบางคนที่ผมจึงบอกนะว่าธรรมะเป็นสิ่งที่ทำให้เราปลงได้ถ้าเกิดบางคนเข้าสู่ธรรมะ บางทีเรื่องพวกนี้อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาด้วยนะถึงบอกว่าบางทีดวงไม่ดีธรรมะช่วยได้ก็คืออย่างเช่นว่าดวงคุณจะต้องเจอกับสิ่งอันตรายแต่คุณมีสติธรรมะสอนให้คุณมีสติแล้วพอคุณมีสติบางทีที่จะเจอเรื่องแจ็คพอตอะไรอย่างเงี้ยมันรอดมาได้หมด แล้วเวลาที่คุณเจอที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย พอคุณมีธรรมะคุณมีสติไอ้ที่มันเกิดขึ้นแล้วพอคุณมีธรรมะคุณรู้จักปลงคุณรู้จักวาง แล้วบางทีคุณก็ หาโอกาสหาลู่ทางใหม่ๆได้แล้วก็ก้าวข้ามมันต่อไปได้บางทีรวยกว่าที่คุณจะมานั่งเศร้าต่อไปด้วยซ้ำนี่คือประโยชน์ของธรรมะที่ว่าผมจะบอกว่าหลายๆคนที่เกิดราศีอะไรบางราศีที่มีตำหนิ สามารถผ่านไปได้ก็เพราะธรรมะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าธรรมะเนี่ยบางคนจะบอกว่าอ้าวฉันแบบว่านับถือศาสนาอื่นทำไง ทุกๆศาสนาเนี่ยมีหลักธรรมมีคติประจำใจในตัว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องคิดมากหรอกว่าคุณเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนับถือลัทธินู่นลัทธินี้มันมี เขาเรียกว่ามีแก่นในตัวของศาสนานั้นๆขอให้คุณเป็นสาวกที่ดีเถอะ ยังไงคุณก็รอดครับผมมีธรรมะประจำใจหรือมีศาสนาประจำใจยังไงมันก็สามารถเอาตัวรอดได้นะครับผม ก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศี กรกฎในเดือน มิถุนายนพ.ศ. 2565แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับ ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดี มาได้ที่ไลน์ดี tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมทิ้งไอดีไว้ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมก็ทักเข้ามาไลน์ดีใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมทิ้งไอดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม เวลาทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดสอบถามครูเข้ามาก็ ผมส่งรายละเอียดไปให้ก็ใครที่ทักกันไปทักกันมามันเรื่องบางทีผมขออนุญาตเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปนะครับผมก็บางท่านก็ไม่ต้องตกใจไปถ้าผมโทรไลน์ไป ก็บางท่านจะเป็นผู้โชคดีรับการโทรไลน์จากผมก็เป็นได้ ส่วนเวลาดูผมดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็ ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่จริงใจกับปัญหาของคุณไปแบบเต็มที่นะครับผม ส่วน มีวิธี ผมจะบอกว่าผมมี Line Official Account แล้วก็ทิ้งอยู่ตรง Line ด้าน ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิปเหมือนกัน ก็กดลิงก์เข้ามาได้ Line Official Account ก็ Line Official Account เนี่ยก็คือกดมาเป็นเพื่อนเป็น กดมาเป็นเพื่อนได้นะครับผมกดเป็นสมาชิกเป็นเขาเรียกว่าเป็นเพื่อน แล้วก็ กดเป็นเพื่อนมาได้นะครับผมที่ Line Official Account นะครับผม ก็ ตอนนี้ผมมีของต่างๆไม่ว่าจะเป็นของมงคลของศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นวัตถุมงคลเป็นของแรของหายากแล้วก็เป็นพวกสร้อยประคำกำไลที่เป็นไม้หายากต่างๆแล้วก็เป็นสะเก็ดดาวเป็นอุกกาบาตเป็นของต่างๆหายากมากมายนะครับผมเป็นวัตถุมงคล ที่ผมเก็บไว้มานานแล้วก็ที่จะผลิตจำนวนจำกัดด้วยแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ ลงไปเท่าไหร่ใน Line Official Account นะครับผมก็ ยังไม่ได้ลงเลยแหละก็คือตอนนี้ผมเริ่มสะสมฐานก่อน ว่ามีจำนวนคนมาเรื่อยๆตอนนี้ถ้าเกิดมีจำนวนคนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมจะค่อยยิงไปทีละนิดทีละนิดยิงไปเรื่อยๆนะครับผมก็ตอนนี้ขอสะสมจำนวนฐานก่อน ก็ถ้าเกิดมีมากเมื่อไหร่เนี่ยผมจะเริ่มยิงไปก็ตอนนี้ช่วยกดติดตามกดเป็นเพื่อนด้วยนะครับผมก็จะมีเยอะเมื่อไหร่ก็จะเริ่มยิงไปนะครับผมก็จะเริ่มส่งไปนะครับผมให้ได้รับชมกัน ก็ฝากกดติดตาม กดเป็นเพื่อนแล้วใน Line Official Account ด้วยนะครับผมก็ถ้าใครต้องการดูหมอที่ Line Official Account ก็เริ่มเข้ามาดูได้นะครับผมก็กดแชทเข้ามากดโทรก็โทรไลน์กันปกตินะครับใน Line Official Account แต่ผมก็ยังดูใน Line ปกติอยู่เหมือนกันนะครับผม Line ปกติก็ยังดูอยู่ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากลองของใหม่ก็มาที่ Line Official Account ก็ดูได้เหมือนกันนะครับผมก็ทำไว้เผื่อไว้เฉยๆแล้วก็เผื่อมีของอะไรให้ดูมีของอะไรที่สามารถยิงไปได้ทีเดียวก็เผื่อมีใครอะไรอย่างนี้นะครับผมมีใครสนใจ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเท่าไหร่ก็ฝากกดเป็นสมาชิกกดเป็นเพื่อนได้นะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ก็มีวิธีหนึ่งที่จะดูก็คือที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้มีดูลายมือซีโหงวเฮ้งตัวเลขแบบ VIP นะครับผมที่สำนักงาน หลายคนที่มาดูก็ประสบความสำเร็จแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็นศิลปินดารามีหลายคนมากมีคนที่มีหนี้มาก่อนมีคนที่เป็นลูกจ้างเขามาก่อนคนที่เป็นผู้จัดการธนาคารหลายคนดังๆนะครับผมผู้นำทางจิตวิญญาณ หลายคนที่มาดูกับผมก็ประสบความสำเร็จมากมายมีอย่างเดียวที่เขามีคือแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าเขามีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จได้สูงนะครับผมก็หลายคนที่มาดูก็ประสบความสำเร็จแล้วมากมาย มีวิธีหนึ่งคือแบบธรรมดาที่สำนักงานมีลายมือพิซีจังหวัดวันที่1ชั่วโมงครึ่ง3แบบนะครับผมแบบออนไลน์แบบ VIP แล้วก็แบบธรรมดาที่สำนักงาน ก็ VIP ก็เต็มที่กันมาเลยที่สำนักงานนะครับผม ถ้าใครที่ไม่สะดวกแบบ ที่สำนักงานก็แบบออนไลน์ก่อนได้นะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก็ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ผมจะแจ้งคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ก็มีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไปเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็เชื่อมั่นในการทำสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ